สวัสดีครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมวันนี้ก็เตรียมจัดส่งนะครับผมจัดส่งอีกแล้วจัดส่งชุดรับแขกไม้พยุงนะครับ แล้วก็ชุดหมู่บูชานะครับ ไม้พยุงนะครับผมอ่าสองที่นี้อยู่คนละที่นะครับ อยู่คนละจังหวัดนะครับ ชุดรับแขกหนึ่งชุดแปดชิ้นแบบเนี้ยชุดนี้ไปส่งเอ่อกาญจนบุรีนะครับ ส่งจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้อเราไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ แต่ซื้อไปเมื่อปีพศใดน่าจะปีที่แล้วหรือปีก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้อีกแล้วนะครับผมปีที่แล้วหรือปีก่อนนะครับ ลูกค้าซื้อไปชุดหนึ่งชุดหนึ่งแล้วตอนนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มอีกชุดหนึ่งลูกค้าน่าจะแบบสายสะสมนะครับ ชอบสะสมชอบเก็บนะครับผม แล้วก็ชุดนี้นะครับคุณพี่พิพัฒน์ของเรานะครับผมคุณคุณพี่พิพัฒน์นี่อุดหนุนเราเยอะมากนะครับ อุดหนุนเราเยอะมากเป็นลูกค้าที่เคารพรักของเราเลยนะครับผมก็เอาไปส่งที่เขาย้อยนะครับ เขาย้อยเพชรบุรีนะครับผมอ่าเนี่ยชุดนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท เป็นไม้พยุงหนึ่งชุดมีแปดชิ้นนะครับอ่าหนึ่งชุดมีแปดชิ้น ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะโซฟาเก้าอี้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยสวยๆนะครับไม้ประดู่หายากไม้มะค่าหายากไม้แผ่นเดียวไม้สักแผ่นเดียวหายากนะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับไม้เพไม้พยุงแผ่นเดียวนี่หาโคตรยากเลยนะครับผมไม้พยุงแผ่นเดียวนี่หาโคตรยากเลยแต่หาได้นะครับแต่หาได้ก็เราเก่งนะครับผมเราเก่ง <laughs> นะครับชุดนี้นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนี่สวยนะครับสวยทั้งชุดเลยสวยทุกตัวเลยนะครับสวยทั้งชุดสุดทุกชิ้นนะครับนี่ครับตามสเต็ปตามสไตล์ขวัญชัยนะครับไม่สวยไม่เอามาขายนะครับติดมือขายยากนะครับผมอ่าของไม่สวยขายยากนะครับติดมือนะครับเราเลยชอบขายของสวยขายของสวยเวลารีวิวก็แบบสนุกมันๆแบบเนี้ยเวลาลูกค้าเห็นก็อุ้ยร้านนี้ทำไมสวยจังบอกแล้วนะครับผมชอบขายของสวยนะครับของไม่สวยขายไม่มันครับของไม่สวยขายแล้วคุยไม่มันติดมือจะคุยจะโฆษณาก็กึกกึกกักกักเก้เก้กังกังจะพูดจะคุยก็คุยได้ไม่เต็มปากนะครับผม <laughs> เนี่ยเลยชอบขายของสวยแบบนี้คุยแล้วมันสุดดีครับผมเนี่ยชอบครับผมชอบโดยส่วนตัวชอบไม้ด้วยนะนี่ครับไม้แผ่นเดียวสวยทุกชิ้นเลยนะครับโอ้โหหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทแปดชิ้นนะครับหนึ่งชุดมีแปดชิ้นแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นโต๊ะหมู่นะครับโต๊ะหมู่ไม้พยุงเนี่ยอันนี้เป็นหมู่เก้าหมู่เก้าหน้าเก้านะครับหมู่เก้าหน้าเก้าเอ่อสี่หมื่นแปดพันบาทสำหรับชุดนี้นะครับเป็นไม้แผ่นเดียวหน้าลูกหมูนะหน้าลูกหมูแต่ว่าฐานเขาเป็นไม้ต่อประมาณห้าแผ่นแต่หน้าลูกหมูเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยนะครับเนี่ยดูลายเขานะครับโอ้โหดำปึ๊ดเลยนะครับผมชุดนี้ดำปึ๊ดเลยดำปิดปีเลยนะครับ อ่า เห็นสีแบบนี้แล้วเร้าใจซะเหลือเกินนะครับผมชอบนะครับชอบเป็นคนชอบไม้โทนสีนี้นะครับ สวยมากชุดนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทชุดนู้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับผม อ่าเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้ออกเดินทางนะขอขอบคุณลูกค้าปลายทางทุกท่านที่สั่งซื้อและมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านนะครับ เนี่ยเห็นของสวยแล้วมันสบายตาสบายใจนะครับเดินชมแม้จะยังไม่ได้ขายก็ได้เดินชมหรือแม้จะขายแล้วก็ได้รีวิวก็ได้เดินชมนะครับส่งต่อส่งต่อความสวยไปให้ลูกค้าได้เชยชมได้ชื่นชมนะครับผมสมบัติผัดกันชมนะครับ อ่า อันนี้ผมได้ผมได้ชื่นชมมาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ <laughs> ตั้งอยู่ที่ร้านอาทิตย์กว่าๆนะครับได้ชื่นชมมาอาทิตย์กว่าๆแล้วก็จะได้ไป ตั้ง อยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ทีนี้อยากชมของสวยก็ต้องรอชุดหน้านะครับรอชุดต่อไปนะครับผมขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับ